Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูมาโผล่อยู่ที่สยามนะคะ วันนี้คือมาเที่ยวกับเพื่อนเพื่อนหลบอยู่ตรงนี้ไป เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหนูจะช้อปปิ้งอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็คือเตรียมงบมา1,000 2,000 บาทป๊าป๊าให้มา2,000แต่ว่าตั้งใจจะใช้จริงอยู่1,000นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดไหมร้านซาริโอนะคะ เรามาโผล่หัวอยู่ที่สยามวัน ก็คือของเยอะมากร้านนี้ แต่ว่าประเด็นก็คือว่ามันแพงมากเลยค่ะทุกคนก็คือแบบ400 700อย่างนี้คือซื้อไม่ไหวเปลี่ยนร้านครับ
นะคะเรามาร้านต่อไปก็ซึ่งคือร้าน Matchbox นะคะก็คือร้านนี้ก็คือเสื้อผ้าเยอะมาก นี่แล้วเราก็ได้มาแล้ว1ตัวนะคะ ราคา 230 บาทได้เป็นเสื้อสีขาวเอวลอยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงได้เห็นในคลิปนะคะ ต่อไปร้านต่อไปค่ะ ก็คือเรามาอยู่ที่หน้าร้าน Daddy นะคะ Daddy สวยมากแวะไปดูในร้านกันคือบรรยากาศในร้านนะคะฮึบ ฮึบ <laughs> บรรยากาศในร้านก็คือแบบน่ารักของเยอะมาก นี่มีโปสการ์ดอะไร เทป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 ใช่ค่ะ ได้ของเสร็จเรียบร้อย ก็คือ แต่วันนี้ก็ใช้เงินไปยังไม่ถึงพันนะคะ ส่วนใหญ่เพื่อนยืม ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่คาเฟ่สวยๆนะ สวยมากร้าน นี่ แล้วตอนนี้เราก็สั่งวาฟเฟิลมานี่วาฟเฟิลน่ากินมากราดน้ำผึ้งค่ะ เอากินแล้ว มา กิน ตอนนี้เรามาโผล่อยู่ที่พารากอนนะคะ เพราะว่า เราจะต้องไปตามหาแม่เพื่อน ที่ร้านหนังสือ แล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็คือเรานั่งอยู่ในร้านหนังสือนะคะ คือตอนนี้ก็คือหาเงิน ไม่ใช่หาเงิน หาเรื่องเสียเงินอีกแล้วค่ะสองเล่มนี้คือชอบมากทุกคนคือดีมากๆแนะนำเลยนะคะ สมองทองคำกับ Into the Magic Shop ดีมาก แต่เป็นหนังสือแนวจิตวิทยานะคะแต่ดีมากๆค่ะแนะนำเลยขอตัวไปอ่านกันนะคะ6 โมงกลับบ้านค่ะ ต้องกลับบ้านแล้วอ่ะ ก็คือยังไม่อยากกลับนะคะ แต่คือ จบแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เสียตังค์ไปเยอะมากๆ แล้วก็คือ หมดตัวเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง บ๊ายบาย บ๊ายบาย